Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
ครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Tarot Love Reading ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านเช็คไพ่พยากรณ์วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ในเรื่องของความรักให้กับชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะ โดยการอ่านไพ่มันเป็นการอ่านแบบโดยรวม general reading นะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถเกิดที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้ มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นเก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้อะไรที่ดีเอาไป อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ที่ตรงนี้ รับชมรับฟังให้เป็น guideline ชีวิตนะจ๊ะ เป็นกำลังใจฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆที่จะถูกออกปล่อยมาอยู่ทุกๆ week มีทั้ง pick a card pick a deck pick a stone แล้วก็จับคู่ match ราศีให้ด้วยนะคะ ก็ไปติดตามกันได้นะคะ คลิก กระดิ่งไว้จะได้แบบไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่โอจะปล่อยออกมาให้ดูตลอดตลอด แล้วก็เร็วๆนี้จะทำเป็นคลินิก pick a card นะคะพูดผิดคลินิก Tarot Love Reading ก็คือพูดถึงปัญหาในเรื่องของความรัก หรืออาจจะมีวิธีนะ how to ในการที่จีบคนยังไง move on ยังไงทำยังไงให้ตัวเองได้ประคองความรักของคุณนะคะ เป็น Tutor Love ให้นะคะในช่องอาจจะเป็นเรื่องของเดือนหน้าเป็นต้นไปเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูดวงกันเลยดีกว่า เราจะดูดวงเป็น2 route นะคะ ก็คือ route คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่คนมีประเด็นจะอยู่ route แรก แล้วก็ route ที่ 2 จะเป็นคนโสดนะคะ คือโสดสนิทหรือโสดมีคนคุยอะไรก็แล้วแต่คุณว่าคุณเป็นคนโสดนะ โดยสามารถคลิกที่พอร์ตวิดีโอก่อนปุ๊บอ่ะแล้วมันก็จะมีสารบัญตรงข้างๆใช่ไหมคลิกที่สารบัญเนื้อหาตรงระหว่างที่จะเรื่องกอค่ะ คลิกปุ๊บ มันก็จะขึ้นให้ว่า คนกรโสด คนความสัมพันธ์มีคู่มีประเด็นอยู่ตรงประมาณนาทีที่เท่าไหร่ก็คลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ หรือข้างล่างที่ description โอ๊ตก็ทำเป็น time stamp ไว้ให้เหมือนกันก็ไปดูกันได้นะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคนมีคู่คนมีประเด็นก่อน คนมีคู่คนมีประเด็น สถานการณ์ความรักของคุณในอดีตเป็นยังไงบ้างจ๊ะ ใครที่คุยกับรักทางไกลอยู่หรือเปล่าช่วงนี้ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรบางท่านที่มีการพูดคุยกับรักทางไกลแบบว่าดูแล้วหรือใครบางคนที่อยู่ในสถานะ ต้องโทษนะคะว่ามีความสัมพันธ์มือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องในรักทางไกล เพราะว่ามันมีไพ่ Devil ขึ้น มันมีไพ่เมียน้อยไพ่7ดาบขึ้น แล้วก็มีไพ่6ดาบเหมือนคุณน่าจะจับไตจับความผิดจับไตอะไรได้บางอย่างแล้วคุณรู้สึกไม่โอเค คุณรู้สึกอยากจะพอ แต่ตัวคุณยังลังเลอยู่ว่าจะเอายังไงดีวะ จะอยู่ต่อหรือว่าจะไปดี คุณยังแบบไม่กล้าที่จะตัดสินใจแบบ move on ได้อะคือเหมือนตอนนี้คือยังแบบว่าพยายามยื้อกันอยู่อะพยายามแบบให้เขาแบบ ลองทบทวนตัวเองดูว่าคุณทำอะไรผิด คือยังอยากที่จะมีเขาอยู่ในชีวิต แต่จริงๆแล้วเหมือนกับแบบว่าตัวเขาไม่ได้ใส่ใจอะไรคุณมากขนาดนั้น The Chariot ขึ้นนะคะ เป็นรักทางไกลนะคะที่มีประเด็นกันอยู่ หรือใครบางคนที่เพิ่งเริ่มคุยสถานะความสัมพันธ์กันเนี่ย เพิ่งแบบว่าเพิ่งตกหลุมลงใจกันแบบว่าพูดคุยเริ่มมีการจีบมีการเฟยกันเกิดขึ้นเนี่ย มันดูเหมือนแบบว่าตัวเขาเหมือนมีอะไรปิดบังคุณอยู่ หรือว่าตัวเขาน่าจะมีใครบางคนที่อยู่ในใจเขาหรือว่าตอนนี้เขาคบหาดูใจกับใครมากกว่า2คนขึ้นไปนะ จากไพ่โอ๊ตขึ้นนะ Ace of Cup นะคะ ความรักของคุณมันเหมือนมีประเด็นกับใครบางคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วอะอยู่บ่อยครั้งอะ หรือใครบางท่านยังอยู่ในสถานะที่ยังไม่เปิดใจแบบชัดเจนกันจริงๆอะเหมือนมีการที่แบบว่ายัง tricky ยังมีการพูดกันแบบบางอย่างที่ไม่สุดถามว่าคุณโสดสนิทไหมคุณมีคนคุยหรือเปล่าไม่มีฉันยังแบบฉันก็เรื่อยๆของฉันคำว่าเรื่อยๆมันเป็นคำที่น่ากลัวนะ เนี่ยเหมือนคุณดีลกับใครบางคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือว่าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยที่มีลูกติดมาก็ได้นะคะช่วงเวลานี้ค่อนข้างจะมีปัญหากันนะต้องดูดีๆ ในเรื่องของความรักในอนาคตเนี่ยโอ๊ตมองดูแล้วว่า มันมีเหตุการณ์ที่ใครบางคนที่ทะเลาะกันใครบางคนที่ คุยกันไม่ลงรอยหรือเรื่องมีปัญหาเรื่องมือที่3เนี่ยจะได้มีการปรับความเข้าใจปรับความเข้าใจนี้ไม่ใช่แบบว่ามันจะกลับมา feel good นะมันมีทั้งดีและไม่ดีเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นตัวคุณที่ขออนุญาตพอจากตรงนี้แล้วคือไม่เอาแล้วอะค่ะคือฉันไปต่อดีกว่าฉันรู้สึกว่าฉันต้องมาเสียเวลากับความรักตรงนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยคุณก็มีการตัดสินใจแบบนั้นก็เป็นไปได้อยู่ที่ตัวคุณเป็นคนออกแบบในเรื่องของความรักนะจ๊ะโอ๊ตเป็นคนไกด์ให้เฉยๆนะ Ace of Wands Ace of Swords เหมือนจะมีประเด็นอะไรบางอย่างเข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะ ดูดีๆนะคะว่ามันจะมีประเด็นในเรื่องของคำพูดคำจาที่ทำให้คนสองคนไม่เข้าใจกันอยู่บ่อยครั้งสำหรับใครบางคนที่มันมีปัญหานะก็ระวังเรื่องของคำพูดจริงๆแล้วก็เรื่องของเวลา timing บางอย่างที่มันไม่ตรงกันทำให้คุณหรือเขาอยู่คนเดียวอยู่บ่อยครั้งนะคะในเรื่องของความรักครั้งนี้ ไพ่ออกมาบอกอีกว่ามันจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างสำหรับใครที่มีประเด็นเรื่องของมือที่3ว่าจะเอาไงต่อจะพอดีไหมหรือจะหยุดหรือจะไปต่อดีอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่ที่ตัวคุณนะคะตัวคุณอาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจดีๆนะคะว่าถ้ามันรู้สึกว่ามัน toxic หรือมันเป็นพิษมากกว่าที่คุณเป็นอยู่ก็ปล่อยวางก็ได้ค่ะออกมาจากจุดๆนั้นก็ได้นะมันไม่ได้มีอะไรที่แย่หรอก การรักตัวเองเป็นสิ่งที่ดีกว่าสำหรับคุณนะ ไพ่ดวงโดยรวมสรุปออกมาบอกว่า 15 วันนี้อาจจะมีการพูดคุยอาจจะหนักในเรื่องของความรักนิดนึงใครบางคนที่รอคนรักเก่ากลับเข้ามาหรือว่ามีการรอการพูดคุยนะคะมันจะมีการติดต่อเข้ามาในช่วงที่คุณอาจจะรู้สึกอยากจะ move on ออกไปแล้วอะอยู่เขาจะติดต่อเข้ามาเขาจะมาล้างคุณมีการพูดคุยอะไรบางอย่างกันอะอยู่ที่ตัวคุณนะคะว่าตัวคุณจะเอาไงต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะแต่ว่ามองดูแล้วว่าตัวคุณน่าจะจบแหละขอพอดีกว่าไม่เอาแล้วว่าเหนื่อยอะคือเหมือนแบบโดนทำร้ายความรู้สึกมาหนักมากในเรื่องของความรักครั้งนี้ก็เลยแบบเฮ้ยพอดีกว่าไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ขอดูไพ่ Romance Angel Oracle Card ของคุณหน่อยว่า Oracle Card ของคุณเนี่ยจะบอกอะไรคุณคะPast Relationship นะคะแล้วก็ Pay for Net นะคะเขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยมันจะมีการที่จบลงของใครบางคนเกิดขึ้นนะคะ Attention Love นะคะบางอย่างมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ค่ะที่รักคนบางคนนะคะผ่านมาให้เป็นแค่ความทรงจำที่เราต้องเรียนรู้ว่าเขาเคยมีเขาเป็นคนแบบนี้เราจะได้รู้ว่า ต่อไปถ้าเจอความรักแบบนี้คือฉันจะไม่เอาแล้วทำให้เราเข้มแข็งมากขึ้นนะคะบางทีปล่อยคนไม่ใช่ออกไปให้ดึงดูดคนที่ใช่มาดีกว่านะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ตอนนี้นะคะ มุ่งไปทางเรื่องของการทำงาน เรื่องของการเก็บตังค์ เรื่องของอาชีพ เรื่องของรากฐานชีวิตของคุณดีกว่า กับการที่จะต้องมาเสียเวลากับคนคนนี้นะคะ ช่วงเวลานี้คือปล่อยวางค่ะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีนะคะ เช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่เว็บด้านล่างที่ description นะ โอได้ทำไว้ให้แล้ว มาดูกันดีกว่า ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเขาอาจจะอยู่ในราศีพฤกราศีพิจิกนะคะ Scorpion Sagittarius ค่ะ ราศีธนู Virgo ราศีกันย์ ลัคนาราศีอาจจะอยู่ในราศีดังต่อไปนะคะ กันย์ธนู แล้วก็พิจิกนะคะ คนธาตุดิน คนธาตุน้ำ และคนธาตุไฟนะคะ ดูดีๆนะคะ เลขสัมพันธ์เลข 6 เลข 8 และเลข 9 นะคะ เป็นเลขค่อนข้างที่จะอยู่ในการที่แบบว่าแรงในเรื่องของอารมณ์นะ ทั้งหมดเลย อารมณ์รุนแรงมากเลย ยิ่งวันที่ 29 ที่ผ่านมาที่ดาวพฤหัสย้ายเนี่ย ตายแน่ๆ ราศีพวกเนี้ย ราศีธาตุดินนะ ร้อนอยู่ไม่ค่อยได้ อารมณ์รุนแรง ชาวราศีกันต้องระวังเรื่องคำพูดนะคะ มังกรอาจจะมีการ เหวี่ยงกับแฟนบ้าง ส่วนราศีพฤษภเนี่ย หนักหน่อย ช่วงนี้ยังหนักอยู่ ยิ่งช่วงเข้ามฤตยูราหูอีกประมาณ 2 เดือนเนี่ยจะต้องเตรียมตัวเองดีๆนะ ในเรื่องของการทำอะไรต้องมีแผนดีๆนะ โอเค ไปกันต่อที่คนโสดค่ะ คนโสดสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวขอดูไพ่หน่อยสิ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้างคนโสดในอดีตเหมือนว่าตัวคุณเป็นเด็กถือเหรียญอยู่นะคะ ก็มีคนเข้ามาพูดคุยกับคุณแหละ แต่ตัวคุณรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ มันยังไม่ตรงไทป์คุณอดทนรอใครบางคนอยู่หรือเปล่า ยิ่งเป็นคนโสดที่แบบว่ายังลืมความรักเก่าไม่ได้ ยังมีการพูดคุยหรือรอใครบางคนติดต่อกลับเข้ามาอยู่หรือเปล่าจ๊ะ Magician ดาวพุธขึ้นเขาบอกว่าช่วงเวลาเนี้ยคุณจะได้พบเจอคนใหม่ๆอยู่บ่อยครั้ง จะสื่อโซเชียลมีเดียหรือพบเจอแบบพบปะต่อหน้าอยู่บ่อยครั้งจากสังคมที่คุณเป็นอยู่หน้าที่การงานของคุณหรือเพื่อนคุณแนะนำให้คุณได้รู้จักคนคนนี้ แต่ตัวคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเลือกมากในช่วงเนี้ยน่าจะเจ็บมาเยอะแล้วถึงไม่กล้าที่จะชัดเจนหรือกล้าเปิดใจให้ใครในช่วงเวลานี้ คือใครๆเข้ามาก็แบบไปต่อคิวค่ะบล็อกค่ะไม่เอาค่ะอะไรเงี้ย Judgment เป็นการที่แบบว่าช่วงเวลานี้เหมือนเป็นช่วงเวลาที่ต้องเยียวยาจิตใจในเรื่องของตัวเองอยู่อะในเรื่องของความรักอะถามว่าอยากมีความรักไหมก็อยากมีแหละแต่ว่ามันยังไม่มีคนที่ชัดเจนจริงๆอะเข้ามาก็เหมือนมีหมาหยอกไก่เข้ามาคุยกันแป๊บๆก็หายไปอาบน้ำก่อนนะแล้วก็หายไปประมาณ 3-4 เดือนทุกวันนี้ยังไม่ตอบไลน์กันเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีเป็นไปได้นะคะช่วงเวลานี้คุณเลยรู้สึกเฟลๆแล้วรู้สึกว่าไปอยู่กับตัวเองหาชีวิตแบบว่าทำอะไรให้มันมั่นคงกับตัวเองดีกว่าในเรื่องของความรักปล่อยมันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย15 วันหลังจากนี้ดูว่า 15 วันตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 เมษายนนะคุณจะได้พบเจอใครบางคนจากการเดินทางนะคะหรือคนที่คุณรู้จักคนที่คุณสนิทเนี่ยเขาจะชวนคุณไปเที่ยวชวนคุณไปไหนแล้วเนี่ยไปพากันไปรีแลกซ์แล้วก็ได้ไปพบเจอคนที่ถูกใจนะความรักเก่ามีวนเวียนเข้ามาไหมมีนะคะแต่ว่าตัวคุณก็น่าจะรับรู้ว่าเขาวนเวียนเข้ามาในชีวิตคุณแต่ตัวคุณระแวงว่าไม่เอาดีกว่า ขอไม่เอาดีกว่าขอปล่อยวางไปเลยดีกว่านะคะ Ace of Wands ขึ้นเหมือนว่าคุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับใครบางคนถ้าคุณเปิดใจนะ เป็นคนที่อายุเท่าๆกันหรืออายุมากกว่า แต่ความคิดความอ่านเขาอาจจะโตเป็นผู้ใหญ่กว่า แต่เขาจะมีมุมเด็กเยอะนิดนึง แต่ว่าลุคเขาอ่ะมันเป็นคนที่แบบว่าความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่ แต่ลุคในเรื่องของไลฟ์สไตล์เขาเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็เลยค่อนข้างจะดูย้อนแย้งนิดนึงนะ แต่ว่ามันก็เป็นคนแบบนั้นอ่ะ ซึ่งคนแบบนี้มีไหมมีThe Fool คือชัดเจนว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะอยากใช้ชีวิต relax แบบไม่ผูกมัดกับใครรักอิสระอยู่ช่วงนี้ บางทีใครบางคนที่โสดมานานมากกว่า2ปีเริ่มหวงความโสดอะค่ะ คือเริ่มหวงความสุขที่ตัวเองสร้างขึ้นมา ใครเข้ามาเริ่มมีการปฏิสัมพันธ์ มีความแบบว่าพูดคุย มีการจีบคุณเริ่มแบบว่าเริ่มกดดันเริ่มไม่เอาแล้ว เริ่มตีตัวถอยห่างออกไปอย่างเงี้ย มันก็เกิดขึ้นได้นะคะ บทสรุปของความรักของพวกคุณ อ้นมองดูแล้วว่ายังไม่ถึงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณมันจะแบบดีขึ้นในตอนเนี้ย มันต้องปล่อยไปก่อนอะมันอยู่ในช่วงของการที่จะเจอคนที่คนนู้นคนนี้เข้ามาพูดคุยได้ศึกษาดูใจคุณก็ลองดูเอานะคะว่าจะเป็นไงต่อในเรื่องของความรัก แต่ตอนนี้ยังไม่มีที่แบบว่า commitment ในตอนนี้ยังไม่มีเหมือนตัวคุณที่เป็นชาวราศีธาตุราศีกันนะปลีกนิเวศพอสมควรเลยอะอยู่คนเดียวรักตัวเองอยู่ในโลกส่วนตัวพอสมควรเลยไม่สนใจในเรื่องความรักเลยอะ ก็จะมีคนแบบนี้เข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสิว่าลัคนาดาวจันทร์ดาวมาดูที่ไพ่ Romance Angel Oracle ก่อน Oracle Card จะบอกอะไรกับคุณครับ Oracle Card อยากจะบอกอะไรกับคุณในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์เป็นไกด์ไลน์ชีวิตให้สำหรับคุณนะ สับให้ละเอียดก่อน สับเหมือนหมูเลยคราวนี้ โอเค Face Yourself นะคะเขาบอกว่าช่วงเวลาเนี้ย มันเป็นช่วงเวลาที่ you ต้อง come back กลับมารักตัวเอง กลับมาทบทวนตัวเองก่อน เมื่อคุณอยากจะพบเจอความรักที่ดี คุณต้องรู้จักให้ตัวเองก่อน ช่วงเวลาที่ผ่านมาเหมือนคุณวิ่งตามความรักมา เหมือนคุณวิ่งตามความรักแล้วความรักหนีคุณตลอดเวลา ช่วงเวลานี้หันหลังกลับมามองตัวเองนะคะ รักตัวเอง เริ่มดูแลตัวเอง เริ่มรู้จักคุณค่าตัวเอง แล้วคนที่ใช่เขาจะดึงดูดเข้ามาหาคุณเอง เพราะเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ Engagement นะคะ มันจะมีการติดต่อ มีใครบางคนแอบชอบ เขาเริ่มเห็นในความที่ว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ ช่วงเวลาเนี้ยมีเสน่ห์มาก ยิ่งดาวพฤหัสย้ายเข้ามาเนี่ย มาสู่เรือนราศีกุมเนี่ย มันกระทบให้ชาวราศีธาตุดินทั้งหลายพฤษภกันมังกรเนี่ย เป็นคนโสดค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ ด้วยความที่คุณเป็นคนลุกที่นิ่งๆ แต่ว่าดูมีเสน่ห์ ดูน่าค้นหา คุณจะได้พบเจอใครบางคนที่เข้ามา คุยกับคุณอยู่บ่อยครั้ง แล้วก็พยายามที่ปฏิสัมพันธ์ แต่ตัวคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจในตอนนี้ ไม่ใน error นะคะเขาบอกว่าช่วงเวลาเนี้ย get heart get love ของความรักของพวกคุณอ่ะมันยังมีเรื่องของการที่เป็น by step อยู่ก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันอาจจะเริ่มจากการที่เป็นคนใกล้ตัวอาจจะเป็นเพื่อนคุณค่อยๆพัฒนาความรักกันก็ได้นะคะ หรือคนที่คุณรู้จักผ่านหน้าค่าตากันเนี่ยแต่ว่ายังค่อยๆคุยพัฒนาความรักคนธาตุดินเป็นคนที่พัฒนาความรักความสัมพันธ์ช้าอยู่แล้วคือเขาเป็นคนที่ต้องค่อยๆดูค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่รีบร้อนถ้ารีบร้อนเขารู้สึกว่าความรักครั้งนั้นมันดูเหมือนว่าเร่งสถานะไปเขาจะออกทันทีเขาจะเป็นคนที่ค่อยๆคุยค่อยๆไปแบบไม่รีบไม่ร้อนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะจ๊ะชาวธาตุดิน อ่ะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไรสามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้ที่เว็บด้านล่างนะคะโอทำไว้ใน description นะคะไปเช็คกันได้นะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไรคะ อยู่ในราศีธาตุแอร์นะคะธาตุอากาศธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมนะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีไปดูเขาได้นะ อ่ะราศีเมษค่ะแอลิส และ ธาตุน้ำ water ค่ะกรกฎพิจิกมีนนะคะคนโสดอาจจะได้พบเจอคนพวกนี้อยู่บ่อยครั้ง เป็นคนใกล้ตัวหรือว่าคนที่เข้ามาในรูปแบบเคยพบหน้าเคยพบหาดูใจเลขสัมพันธ์คือเลข25เลข24และเลข1นะคะเลขแห่งการที่เริ่มต้น ศึกษาดูใจกันทั้งนั้นเลยนะคะ เลขของอารมณ์ความรู้สึก emotional ต่างๆนะคะลองไปดูเอา วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่มารับชมคลิปของโอ๊ตในการพยากรณ์ใน Bi-weekly นี้ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15 มีนาเอ้ย15 เมษายนนะคะถ้าพูดผิดหรือผิดพลาดประการใดผิดพลาดในการพูดผิดพยากรณ์สะดุดอะไรบ้างก็ขอโทษขออภัยนั้นด้วยนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะเอามาเป็นไกด์ไลน์ชีวิตเนาะวันนี้ก็ไปกันก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ